พอนาคเริ่มทยอย มาอยู่วัดกันแล้วนะตอนนี้นะ มันพอมี พระจำนวนมากขึ้นนะ นะ การดูแลก็ ลำบากมากขึ้นนะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้นนะ อาหารการกินอะไรต่างๆนะ ก็มีมากขึ้นนะ นะ มากคนก็มากเรื่องนะนี่เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะ แต่ถ้าเกิดว่า นะมี ศีลเสมอกัน นะพูดง่ายๆคือมีพฤติกรรม ที่ดี นะใฝ่ รู้ใฝ่สร้างสรรค์นะ ใฝ่ในการพัฒนาตัวเองเหมือนกันอย่างนี้นะอันนี้ก็ ปัญหาก็จะลดลง นะ พระเยอะขนาดไหนก็ไม่มีปัญหานะ นะ ปัญหามีอยู่อย่างเดียวคือการดูแลที่ไม่ทั่วถึงเนี่ยก็จะทำให้ นะคนที่ขยันอยู่แล้วก็แล้วไปนะ คนที่ขี้เกียจก็จะเป็นภาระคนอื่นแล้วทีเนี้ย ที่ครูบาอาจารย์ก็ไม่มีเวลาที่จะไป คอยจ้ำจี้จ้ำไชนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ เราก็ต้อง หมั่นสำรวจตรวจสอบตัวเองว่าเรามาทำไมอย่างเงี้ยนะ นะ เพราะแน่นอนว่าการมาอยู่วัดเนี่ยยังไงก็ไม่สะดวกสบายไม่เหมือนอยู่ที่บ้าน นะแต่พออยู่ไปสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มคุ้นชินแล้วทีนี้ นะในความคุ้นชินเนี่ยมีทั้ง ประโยชน์มีทั้งโทษนะ นะประโยชน์ก็คือ ทำให้เราอยู่แบบเรียบง่ายอย่างนี้ได้ได้มากขึ้น นะแต่ก็จะทำให้ นะ สติเราอ่อนกำลังลงด้วยนะ นะ ไม่ต้องอะไรมากแค่มานอนวัดวันแรกนี่ก็นอนไม่ค่อยจะหลับอยู่แล้วนะ กลัวผีมั่งอะไรมั่งตามเรื่องนะ ผิดที่ผิดทาง ได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็ผวา นะแต่พออยู่นานๆเข้าก็ นะหลับเพลิดเพลินแล้วทีเนี้ย นะด้วยความคุ้นชินอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเรา นะ ปลุกตัวเองได้นะกระตุ้นตัวเองได้ เตือนตัวเองได้นะไม่ต้องให้ใครเข้ามาคอย จำจี้จำชัยนะก็จะทำให้เรา แม้จะอยู่ มาอยู่มาบวชกันในระยะเวลาจำกัดแต่ก็ นะ บางทีสิบห้าวันนี่มาอยู่วัดเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เป็นก้าวแรกที่จะทำให้เราเข้าใจ ชีวิตของตัวเรามากขึ้นก็ได้ นะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเองที่จะ ไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองอย่างไรนะ นะ เห็นมีเยอะแยะหลายที่นะที่ นะ พ่อแม่อุตส่าห์พาไปอยู่ในสำนักปฏิบัตินะ นะ มีพระภิกษุสามเณรเป็นร้อยรูปนะ ครูบาอาจารย์ยังไงก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะ นะบางรูปบวชมาเป็นสิบพรรษาก็ยังเอาดีไม่ได้ นะ มีสำนวนหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่าคุณวิเศษอันใด นี่ ที่ไม่มี ที่ไม่เคยมีเนี่ยมีอยู่หรือเปล่านะ ถ้าได้สนทนากับ หมู่ เพื่อน นะเวลาพูดคุยถึงเรื่องของการปฏิบัติภาวนาเนี่ย เรามีอะไรที่จะนะ คุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยนะ นะ เพราะส่วนมากแล้วเวลาบวชน้อยๆอย่างเงี้ยนิสัยก็ยังเป็นฆราวาสอยู่อย่างนั้นนะต่อให้จิ โกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วก็ตามเถอะนะ นะก็จะคุยกันไม่พ้นเรื่องของกินกามเกียรติอยู่แค่นั้นนะ นะ นี่ถ้าเรารู้จักหมั่นสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ มันก็จะทำให้ นะความเป็นสมณภาวะนี่มันเกิดขึ้นภายในใจของเรา ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น บางองค์ในสิบห้าวัน หรือเดือนหนึ่งที่ตั้งใจไปอยู่วัดกลายเป็นหลายปีก็มีนะ นะ บางองค์สิบห้าวันเหมือนตกนรกก็มีนะ นะรอวันสึกเมื่อไหร่จะได้สึกสักทีก็มี นะ บางคนอยู่ไม่ครบด้วยซ้ำไปมีเหตุต้อง นะมีเงื่อนไขมีข้ออ้างเยอะแยะนะที่จะต้องไปซะก่อนอย่างนี้ก็มี นะ หรือบางทีมาอยู่ นะกลับทำผิดรุนแรง นะ เสียหายยิ่งกว่าเป็นฆราวาสอีกก็มีนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง นะ นะโดยเฉพาะอยู่ที่วัดวังหินนี่ไม่ง่าย ไม่เหมือนอยู่วัดอื่นๆไม่เหมือนอยู่วัดบ้านทั่วไปนะเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาสนใจ ใส่ใจเรานักหนาเนี่ยอยู่ไป พอให้มันแล้วๆไปวันวันนึงนะ นะแต่อยู่วัดวังหินไม่เป็นอย่างนั้นนะ นะ ที่ไม่เป็นอย่างนั้นก็ด้วยความปรารถนาดีนั่นแหละ นะ คอยจ้ำจี้จ้ำไชคอยเรียกมาคุยคอยดุด่าว่ากล่าวคอยเตือนอย่างเงี้ยนะ นะมันเหมือนกับ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะเดี๋ยวก็บ่นเดี๋ยวก็ด่าเดี๋ยวก็ตีเนี่ย นะด้วยความปรารถนาดีนั่นแหละ นะถ้าคนไม่ปรารถนาดีต่อเราไม่มีใครเข้ามาคอยสนใจเราหรอกนะไม่มีใครมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชเราหรอกอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะ ยิ่งอายุมากๆกันแล้วเนี่ยบางทีนะ นะมาอยู่กันอายุห้าสิบหกหกสิบแล้วนี่นะ นะบางทีจะบอกจะเตือนก็เป็นเรื่องยากลำบากนะทิฏฐิมานะมันโตตามวัยด้วยนะบางทีเป็นอย่างนั้น นะ ยิ่งเคยมียศตำแหน่งต้องสูงมาก่อนเนี่ยยิ่งแสนเข็ญนะ นะ บอกก็ไม่ได้เตือนก็ไม่ได้ ทิฏฐิมานะมากนะไม่รู้จักวางหัวโขนที่ตัวเองเคยสวมมาอย่างเงี้ยนะ นะอันนี้จะยิ่งยาก นะ นะอย่างสำนวนไทยที่บอกว่า สอนหนังสือสังฆราชหรือสอนจระเข้ว่ายน้ำเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันนะ นะ แล้วพอมีใครเตือนก็รู้แล้วพอมีใครเตือนฉันก็รู้แล้วรู้หมดแล้วอย่างเงี้ยไม่มีใครเขา เขาบอกกันถ้าแบบนี้นะ นะ ก็ต้องปล่อยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเตือนตัวเองให้ได้ นะ ถ้าเราเตือนตัวเองได้แล้วเนี่ยมันเราก็จะไม่รำคาญเวลาคนอื่นเขาเตือนเรา นะ เหมือนเราอยู่บ้านนะถ้าพ่อแม่ บ่นพ่อแม่เตือนเนี่ยเราจะหงุดหงิดละ โตแล้วพูดอะไรนักหนาอะไรนะ นะ ถ้าเมียบ่นก็จะหงุดหงิดใช่ไหมล่ะถ้าอยู่บ้าน นะ อยู่วัดเองก็เหมือนกันในเพราะยังไงมนุษย์ก็ยังเป็น นะ สังคมที่เป็นสัตว์สังคมที่จะต้องอยู่ร่วมกัน นะในสังคมมันจะเดินหน้าไปได้ก็แปลว่า นะเราต้องมีกฎหมายมีพฤติกรรมมีวัฒนธรรมประเพณีอะไรที่จะเป็น ตัวคอย control ควบคุมให้ นะเราอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ได้ นะเหมือนกันพอมาอยู่วัดนะสังคมของวัดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะไม่ใช่แค่กฎหมายบ้านเมืองขนบธรรมเนียมประเพณีเท่านั้นยังมี วินัยของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นะ แล้ว การดำรงอยู่ของเราเนี่ยมันตั้งอยู่บนความศรัทธาของชาวบ้านนะต้องอาศัยชาวบ้านเขาเขากินพูดง่ายๆนะถ้าชาวบ้านไม่ศรัทธาเนี่ยจบเลยนะ นะ เคยมีเคยเห็นมานะบางวัดนะ นะโดยเฉพาะวัดที่โยม แข็งๆหน่อยเนี่ยนะ พระรูปไหนฉันเกลียดเนี่ยฉันใส่บาตรข้ามอ่ะพอถึงองค์นี้ไม่ใส่เดินผ่านไปเลย นะ อย่างนี้เคยเห็นมาแล้วนะ ถ้ามีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะ นะ ถึงวันพระเนี่ยโยมเคยยก สำรับกับข้าวไปถวายอย่างเงี้ยนะ กูยกข้ามกูไม่ให้ ก็นั่งเขินอยู่คนเดียวเลยทีนี้ นะอย่างนี้เคยเจอมาแล้วนะ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง นะ ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอ่ะ เคยเป็นยังไงตอนเป็นฆราวาสเนี่ยต้องเปลี่ยนละไม่เคยตื่นแต่ดึกแต่ดื่นต้องฝึกละ นะไม่เคยนั่งสมาธินะฝึกต้องฝึกละนะ นะ ให้นั่งเฉยๆมันนั่งได้นั่งคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงก็นั่งได้นะ อาจจะรู้สึกอึดอัดทรมานหน่อยนะ ปวดแข้งปวดขาอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเราฝึกยังไงมันก็นั่งได้นะ นะ แต่บางคนไม่ยอมฝึก พอนั่งคุกเข่าหน่อยจะตายแล้วนะฮะ ก็ลองนั่งมันไปดูที่ครึ่งชั่วโมงดูซิมันจะตายไหมลองวัดใจตัวเองเนี่ยนะ นั่นมันอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นแหละนะ นั่งพับเพียบไม่เคยนั่งเนี่ยลองนั่งมาสักครึ่งชั่วโมงดูซิมันจะตายไหมนะ นะนี่สมมตินะสมมติว่าไม่ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้อายุมากแข้งขา ข้อเข่าอะไรยังไม่เสื่อมนี่นะ ยังเป็นหนุ่มอยู่นี่นะนี่ควรฝึกตัวเอง ลองทำสิทำไมเขานั่งได้ทำไมเราทำไม่ได้ นะ บางคนบวชสิบห้าวันเดือนนึง ทำไม่ได้เลยนะนั่งยงโยยงยกอยู่อย่างนั้นแหละโยมก็นั่งโยมก็มองใช่ไหม นะ เลยกลายเป็นว่า นะสภาพจิตอ่อนแอนะนะเลยไม่ยอมฝึกที่ยิ่งกายมันฝึกได้นะ นะเวลาก็ฝึกกายกรรมใช่ไหม นะมันยิ่งกว่าที่เรานั่งพระเพียบนั่งคุกเข่าเนี่ยอีกหลายร้อยเท่า นะทำไมก็ฝึกได้นะ ทำให้ตัวมันอ่อนงอขนาดไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะ นะก็เริ่มจากการฝึกทีละนิดทีละหน่อยนะเหมือนกัน หมาแมวเขาก็ฝึกได้นะ นะพระเจ้าทรงสรรเสริญนะ มนุษย์ที่ฝึกตัวเองเนี่ยประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนะที่เขาฝึก นะในละครสัตว์ในอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยเห็นกันมาเนี่ยนะ นะ แต่นี่ครับว่าฝึกตัวเองไม่ใช่ฝึกทางกายภาพแค่นั้นมันฝึกทางใจ นะฝึกทางใจด้วยนะใจเราเข้มแข็งพอไหม นะ แล้วไม่ใช่แค่เข้มแข็งอย่างเดียวนะไม่ใช่ดันทุรังไว้อย่างเดียว ต้องฉลาดด้วย นะอย่างเช่นเวลาเราเจริญภาวนาเนี่ยนั่งนั่งสมาธิดูตัวเองอย่างเนี้ย นะเทคนิคของพระเจ้าก็คือ ไม่กดดันตัวเองอ่ะ นะครับไม่กดดันก็คือไม่ดึงเอาไว้ไม่ผลักออกอ่ะ กดคือยึดเอาไว้ดันก็คือผลักมันออกเนี่ยนะ นะ ไม่กดดันตัวเอง อย่างเช่นรู้ลมหายใจก็รู้ให้มันเป็นธรรมชาตินะ อย่าพยายามให้มันหายใจแรงหายใจค่อยกว่าเดิมนะ ในขณะเนี้ย ลมหายใจเป็นยังไงก็รับรู้ตามความเป็นจริง พอเริ่มนั่งความคิดก็จะเริ่มมาแล้วทีนี้นะ ยิ่งถ้า ศึกษาธรรมะมามากฟัง YouTube บ้างอะไรมั่งเนี่ยนะ นะอาจารย์เริ่มมาเป็นแถวแล้วทีนี้ต่อคิวกันมาแล้ว หลวงพ่อนั้นเทศอย่างนี้หลวงปู่นี้พูดอย่างนั้นหลวงพี่องค์นี้เทศอย่างนี้ อาจารย์ท่านนั้นพูดอย่างนั้นมาแล้วทีนี้ โยนอาจารย์ทิ้งไว้มั่งนะฮะ นะไม่ต้องเอามาเทียบเคียงกันองค์ไหนพูดถูกองค์ไหนพูดผิด องค์ไหนสอนดีไม่ดีไม่เอาละ นะหน้าที่ของเราคือตอนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ นะมีลมหายใจนี่แหละเป็นอาจารย์ นะรับรู้ตามความเป็นจริงไป นะ มันไม่สงบไม่เป็นไร นะรู้ทันความสงบนั้น ความไม่สงบนั้นที่กำลังเกิดขึ้นนะ นะมันฟุ้งมันคิดมัน มีสุขมีทุกข์มันชอบมันชังอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นรับรู้ตามความเป็นจริงไม่กดดันไม่รังเกียจ ไม่ยึดตัวไว้นะ นะ วางใจเงี้ยสบายๆนะนั่งดูมันเฉยๆนี่แหละ นะโดยเอาลมหายใจเข้าออกเป็นหลักไว้ก่อน หายใจเข้ารู้หายใจออกก็รู้ไปก่อน นะมันรู้บ้างเผลอบ้างนี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนฝึกใหม่ไม่ใช่เรื่องแปลกตรงไหน นะถ้านั่งปุ๊บสงบเลยนี่ นะนี่แปลก นะนี่ประหลาดแล้วนะแปลว่าฝึกมานานแล้วแค่นั้นเอง นะนั่งปุ๊บก็หลับเลยอันนี้ไม่แปลกนะ เป็นกันเยอะแยะนะฝึกไปฝึกไปเดี๋ยวมันก็ตื่นขึ้นมาเองนะ นะก็ค่อยๆทำไปอย่างเงี้ย นะพอเราสังเกตดูอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ นะไม่กดดันตัวเองเงี้ยมันจะทำให้เราปฏิบัติแล้วไม่เครียด นะสังเกตดูแล้วกันเวลาเราพยายามบังคับตัวเองให้มัน อยู่กับลมหายใจตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะมันจะเริ่มเครียดแล้วทีเนี้ยเริ่มอาการเริ่มมาแล้วปวดต้นคอปวดไหล่ อะไรพวกนี้เริ่มมาแล้ว นะนี่แปลว่ามันเริ่มเครียดแค่นั้นเอง แม้กระทั่งท่านั่งนะ ฝึกใหม่ๆนี่นั่งยังไงให้พอดีนะยังเป็นเรื่องแสนเข็ญเลย นั่งท่านี้ก็ไม่สบายนั่งท่านั้นก็ไม่สบายพลิกแล้วพลิกอีก นะก็ค่อยๆปรับไปแค่นั้นเองเพราะบางทีเราไม่เคยนั่งขัดสมาธินานๆเนี่ยมันก็ทรมานในเรื่องธรรมดา นะ ก็ลองฝึกนั่งดูถ้ามันง่วงนักลองเปลี่ยนท่านั่งดูมั่งนั่งพับเพียบได้ไหม นั่งขัดสมาธิเพชรได้ไหมอะไรเงี้ยนะ นะ มันจะได้ไม่ง่วง หรือมันจะได้ไม่ฟุ้งอย่างเงี้ยนะ นะก็ลองปรับท่านั่งหรือบางคนสุขภาพอาจจะไม่ดี นะ หลังปวดหลังเงี้ยนะฮะ ปวดหัวเข่าเงี้ยนะก็ลองปรับท่านั่งให้เหมาะสมกับตัวเอง แต่ว่า อย่าเพิ่งไปเข้าข้างตัวเองว่าฉันทำได้แค่นี้แหละนะ ก็ลองฝืนตัวเองดูดูหน่อยว่า นั่งท่าไหนที่มันจะพอดีแม้มันจะเจ็บปวดหน่อยก็ลองค่อยๆฝึกค่อยๆฝืนมันไป นะเดี๋ยวมันก็ทำได้เองแค่นั้นแหละ นะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการนั่งแค่นั้น นะแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องของการห่มผ้าจีวร นะกริยาการต่างๆที่จะต้องแสดงออกเนี่ยนะ ให้เหมาะสมกับความเป็นพระของตัวเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องยุ่งยากที่จะตามมานะ อย่าลืมว่าเวลาเรานั่งเนี่ยนั่งสูงกว่าโยมนะนั่งอยู่บนอาสนะสงฆ์เนี่ย นะโยมก็อย่ามองละ นะนั่งเรียบร้อยไหม นะ หลุกหลิกไหมอะไรเงี้ยหรือนั่งหลับอะไรเงี้ย นะโยมก็จะคอยมอง นะนี่เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะเรานั่งไปก็เกร็งไปอย่างนี้ นะเขินไปหมด นะ จะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าทำอะไรก็ผิดไปหมด ไอ้นั่นก็ไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่ถูกนะ นะเดินบิณฑบาตนี่ก็ ยุ่งยากไปหมดนะผ้าจีวรก็จะหลุด ฝาบาตรก็จะร่วงอะไรเงี้ยสารพัดที่มันจะต้องเจอในช่วงบวชใหม่ๆเนี่ย อันนี้ก็ค่อยๆปรับตัวเองไป นะดูตัวเอง ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่นะมันจะไม่วุ่นวายหรอกนะมันจะแก้ไขตัวเองได้เร็ว นะปรับปรุงตัวเองได้เร็ว ขาดสติเมื่อไหร่ก็จะรู้เองว่า นะมันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นทันทีแวบเดียวแค่นั้นแหละ ฝาบาตรกลิ้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ทีนี้ก็เขินโยมทีนี้ นะ เผลอแป๊บเดียวไปเหยียบกรวดเหยียบแก้วอะไรที่แตกอยู่ข้างถนนเนี่ยเจ็บตัวอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ นะทำไมพระเจ้าถึงสอนให้เรามีความสำรวมระวังนะ นะมองไปชั่วแอกเนี่ยนะสำนวนโบราณนะนะ นะ ไม่หันซ้ายหันขวาล็อกแรก นะ ก็เพื่อที่จะให้ หนึ่งอย่างเราจะได้ไม่เจ็บตัวนะสองก็คือระวังใจตัวเอง นะไม่ให้ไป นะคว้าเอาอกุศลอะไรทั้งหลายมาทำให้จิตใจมันขุ่นมัวพูดง่ายๆพอหันซ้ายหันขวาดูคนโน้นดูคนนี้เนี่ยเดี๋ยว ราคะมาละทีนี้โทสะมาละ นะมันเป็นอย่างนั้น นะทีนี้ถ้าเรามีความสำรวมระวังอยู่เงี้ยนะมันก็จะช่วยให้ นะการดำรงอยู่ของเรานี่มัน สงบสุขมากขึ้นนะฮะ นะส่วนมากเราก็จะมีแต่ความสุขนะแต่ไม่ค่อยจะมีความสงบอ่ะ แต่ชีวิตพระนี่ต้องมีทั้งความสงบด้วยนะมันถึงจะสุข นะถ้ามันไม่สงบมันวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะมันก็สุขยาก นะไอ้คำว่าวุ่นวายนี่ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปทำอะไรกับคนอื่นนะบางทีนั่งอยู่คนเดียวนั่นแหละมันก็วุ่นวายอยู่อย่างนั้นนะปรุงแต่งไปสารพัดเรื่อง นะแต่ถ้าเกิดว่า เรามีความสำรวมระวังมีสติสัมปชัญญะอยู่นะ ต่อให้อยู่ท่ามกลางคนอื่นเยอะแยะมากมายมันก็ไม่วุ่นวายมันอยู่ได้ นะมันอยู่ได้อย่างสบายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราลองไป นะปรับปรุงตัวเองดูนะ มันมาอยู่วัดนี่ก็จะต้องเนี่ยแหละอย่างแรกเลยคือเนี่ยมาฝึกนั่งสมาธิ เดินตามพระบิณฑบาตนะ นะทำไมพระเดินถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าแล้วบิณฑบาตได้ไม่เจ็บเท้าหรือไงเราก็จะได้รู้นะทีนี้ นะเดินยังไงไม่ให้มันเจ็บ จะฉันในบาตรยังไงให้มัน ไม่อาเจียนออกมาอย่างเงี้ยนะนะตักวันแรกเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแม้มันไม่อร่อย นะ ไอ้นู่นไอ้นี่มารวมกันอย่างเงี้ยผืดพระอม นะแต่พออยู่ไปสักระยะหนึ่งก็จะรู้เองว่า ตักยังไงไม่เห็นผืดพระอมเนี่ยอย่าคิดว่าไอ้ฉันในบาตรนี่ นะจะเคร่งครัดกว่าฉันในจานไม่เกี่ยว มันไม่ได้อยู่ที่ว่าตักรวมไม่ตักรวมหรอกนะ นะอยู่ที่มีสติสัมปชัญญะในการฉันอยู่หรือเปล่าแค่นั้นนะไม่อยู่ที่กิริยาการภายนอก ภาชนะที่ใส่นะมันอยู่ที่ใจของเรานี่นะ นะไม่ได้อยู่ที่อื่นนะนี่ก็ต้อง ไปสังเกตดูตัวเอง นะ ถ้าอยู่แล้วกุศลมันเจริญอย่างเงี้ยนะ ยิ่งอยู่ยิ่งสงบเย็นนะยิ่ง นะจิตใจปลอดโปร่งโล่งเบาอย่างเงี้ยนะนะแปลว่าการอยู่ของเรานี่เป็นประโยชน์แล้ว อยู่แล้วมันร้อนรนกระวนกระวายโกรธคนนู้นเกลียดคนนี้ นะขี้เกียจค่อยๆหลบๆเลี่ยงๆพอให้ตัวเองรอดไปวันหนึ่งนะ รอวันศึกแต่อยู่งี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะเป็นภาระของคนอื่นอีกต่างหาก เพิ่มภาระให้แก่ตัวเองด้วยนะฮะภาระคือความหนักเนี่ยนะ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งหนักอกหนักใจอึดอัดละอาไปหมด นะหมู่คณะก็พลอยอึดอัดละอาไปด้วยอย่างเงี้ยอันนี้แปลว่าไม่ได้เรื่องแล้ว นะนี่ก็ต้องไปดูตัวเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน